มาจ้ะทุกคนจ๋า แม่ตู้สิ อยากสิบวช บ่แม่นบวชดอกแม่ตู้สิเชื่อมบักอึนะคะ แม่ตู้สิบ่เอา บ่เอาอันเปลือกมันออกนะคะ ทุกคน ได้เลยค่ะ ทุกคน เพื่ออีหยัง เปลือกเนี่ยมันจะยึดเนื้อไว้นะคะ เปลือกมันจะยึดเนื้อไว้ ซึ่งแม่ตู้ก็เคยเฮ็ดหลายรอบแล้ว แต่อยากเฮ็ดอีกก็คือเฮ็ดเฮ็ดไปกินไปค่ะ ทุกคน มา เดี๋ยวท้ายๆคลิประหว่างคลิปเดี๋ยวแม่ตู้สิเล่าเรื่อง อันนึงอันนอสู่ฟังระทึกมากเลยเนี่ยยังยังใจสั่นอยู่เลยปะ มาใส่ละ นี่ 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 มาเราจะมาเชื่อม บักอือ หรือว่าบักฟักทองอ้าว นี่เลย นี่เลยนะคะ แล้วกะ น้ำ เปิดไฟเลย ท่วมๆจักหน่อยนะคะทุกคน ประมาณนี้ ต้มไปก่อน ต้มไปก่อนนะทุกคน สูตรไปกับสูตรไผ มันไม่สูตรดอกอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเนาะเฮ็ดออกมาแล้วมันโอเค เดี๋ยวแม่ตู้สิต้มไปจักเครื่องทางเนาะเพราะว่าบักอึแม่ตู้น่ะ แม่ตู้เฮ็ดตอนใหญ่ อันนี้แม่ตู้บ่ได้แช่น้ำปูนนะคะ ทุกคนถ้าถ้าบ่อยากแช่น้ำปูนก็เอา ตากแดดไว้จักแดดหนึ่งก็ได้นะคะ ทุกคนแล้วผิวมันสิผิวมันสิกามอะเนาะก็กลายเป็นว่าทั้งในกับเนื้อก็ยังโอเคแล้วทั้งนอกผิวมันก็จะกามเพราะว่าแดดก็สิไปเฮ็ดให้ผิวมันตึงขึ้นนะคะนี่เฮาก็สิเฮ็ดได้เลยบ่ใส่น้ำปูนก็ได้แต่ถ้าเฮามีน้ำปูนเนี่ยมันก็สิ มันมันจั่งใดล่ะมันมันอ่า มันก็จะไวขึ้นเนาะ น้ำปูนนี่ก็สิบห้านาทีก็เรียบร้อยแล้วนะสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงอิหยังก็เรียบร้อยแล้วอ่าแม่ตู้สิต้มไว้จักประมาณนี้ครึ่งชั่วโมงหลังเอาเอาไว้ก่อนนะคะ ทุกคนต้มไว้แบบนี้ก่อน อ่ะ บ่ทันได้เดือดดอกเอาไว้แถวนี้ล่ะมาอันนึงอันนึงอันนอแม่ตู้สิเว้าอันนึงอันนอสู่ฟัง เมื่อกี้นี่น่ะ <coughs> แม่ตู้เนาะ แล่นเลิกงานแล้วก็แล่นหาซื้อบักโม่เนาะ ไปซื้อสบู่ ไปซื้อสบู่แล้ว ได้สบู่มาแล้ว ก็มาร้าน มาหาบักโม่อีกร้านหนึ่งบ่มันบ่มีไปเอาไปเอาดีมันบ่มี ก็ต้องเสียเวลาอะไหนๆมันก็ อยากได้กินเนาะเพราะว่ามันร้อนอะแดดมันร้อนแม่ตู้ก็เลยไปอีกร้านหนึ่ง พอไปอีกร้านหนึ่ง ได้บักโม่มาเดี๋ยวแม่ตู้สิให้เบิ่ง โอ้โห ผัว ผัวบักโม่ หน่วยนี่นะทุกคนสิบออย นะคะสิบออย อ่ะเก้า เก้าออยเก้าสิบเก้าออยเก้าสิบเก้าแม่ตู่ตีไปซะสิบออย เป็นหยังเป็นหยังแม่ตู่ถึงอยากเล่าเรื่องระทึกสู่ฟังว่า เมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนสิออกจากไอ้ร้าน รถเกือบชนแม่ตู่ทุกคน เหลืออีกประมาณจักเมตรหนึ่งแหละแม่ตู่ฮ้องขึ้นบักอย่างดังเลยคือแต่อยู่มือก็มีนะคะแต่โดยความที่ปากไว ฮ้องใส่ฮ้องว้าย หยุดจึกเลยอีนายนั่นแม่ยิ่งนะทุกคนกะ รุ่นป้าน่าสิรุ่นเดียวกันกับแม่ตู่นี่ล่ะ ขับรถออกมาหลักๆคือว่าแม่ตู่เป็นโฟฝาด เอ่อแม่ตู่เป็นทางเอกทุกคนแม่ตู่มาทางเอกสัญลักษณ์ชัดเจนนะคะทุกคนชัดเจนมาก แต่คือว่าล่ะเนาะถึงสิมีสัญลักษณ์น่ะอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทถึงเฮาถึงเฮาระวังแล้วฝั่งตรงข้ามเพิ่น คนคนคนอื่นบางทีก็สิพลาดได้หรือว่า สักมื้อหนึ่งเฮาก็อาจสิพลาดได้เพราะฉะนั้นนะอุบัติเหตุก็คือเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวมาก่อน นะคะทุกคนแม่ตู้ก็สยองมากเลยอะสยองแบบฮ้องใส่มันเลย สุยไปหน่อยนึงอะ ประมาณจักเมตรนึงอะทุกคนโอ้โห หืมแม่ตู้ เรามีบักหนึ่งสวนมารถสองเลนบ้านไอ้ตรงนี้มันก็สวนมาคือรถมันสวนกันสองเลนเลนแม่ตู้ที่เป็นทางเอกนะคะคืออีนายนั่นน่ะออกมาทางทางโท นะคะ ถ้าบ่มีเครื่องหมายอยู่กะ ถ้าเขากะขวามาก่อนใช่ไหมแต่นี่เครื่องหมายชัดเจน ว่าเฮาเป็นทางเอกมันสิต้องรอเพราะมันออกมาจากในในซอย แม่ตู้ก็เลยหยุดเบิง เบิงหน้ามันจำฮอดจำฮอดทะเบียนรถได้ทุกคนเมืองนี้ล่ะ ก็คือว่าล่ะ เจ เค สามศูนย์สี่ เมืองนี้เลย แต่เนาะก็ด้วยด้วยสติแล้วก็ปากไวก็เลยฮ้องแม่ตู้บ่บีบแตรนะ บ่ค่อยบีบแตรนะทุกคนอาจจะติดนิสัยหรือเปล่าที่คนไทยซ่อมเบิ่งบ่บ้านเฮาถ้าบ่ฉุกเฉินแฮงๆอีหลีก็สิบ่บีบแตรแต่เมื่อกี้ก็ฉุกเฉินแต่ด้วยความที่ปากไวกว่า <laughs> ปากไวกว่ามือ ก็เลยฮ้องใส่มันมันก็หยุด ดีนะแบบ คือรถมอมอไซค์แม่ตู้ก็บ่ได้มาไวนะคือมันไปได้ไม่เกินห้าสิบอยู่แล้วมันก็สิบังคับไปเลยเนาะมันเป็นสกูตเตอร์น่ะมันบ่ได้แบบว่า เอ่อมันบ่ได้ไวกว่านี้ทุกคนรถแม่ตู้น่ะไม่เกินห้าสิบบ่บ่เคยถึงห้าสิบจักเทื่อเต็มที่สามสิบ สี่สิบเก้าอะสี่สิบเก้านี่ก็คือทางปกติถ้ามื้อใดขึ้นขึ้นมอจักหน่อยมันก็ก็สิช้าลงไปอีกอะทุกคน แม่ตู้ก็เลยป๊าดอีห่านี่เกือบสิฆ่ากูตายแล้วตัววะเกือบว่ามึงสิ เฮ็ดให้กูตุยแล้ว <laughs> เดี๋ยวมากินบักโม่กินบักโม่ระหว่างนี้เนาะทุกคนเนาะกินบักโม่ก่อนเดี๋ยวตัดบักโม่ก่อน จ้าทุกคนนี่ที่บักโม่ที่แม่ตู้ได้มานะคะ มันมีแบบนี้ สดชื่นมากเลยทุกคน คือ คือว่าได้กินนี่ก็สดชื่นแล้วน่ะ เนาะ ผลไม้ที่เราถูกใจ มาเด้อ ส่วนบักไอ้บักอื้อกับปล่อยมัน หน่วยสิบบาท อืม ระหว่างนี้ก็เคี่ยวอันนี้ไปก่อน ต้มบักอึให้มันสุก แล้วจั่งเอาน้ำตาลใส่ หรือใครอยากใส่ลงไปก็ใส่โลด อืม แต่ว่าเปลือกมันหนามากเลยทุกคน ขออนุญาตโปมนะทุกคนเลย ย่ำกินบ่ต้องถนอมมารยาทกันนักดอก ใส่ละ เอามีดผู้ขา การกินมันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง อืม อืม มาบ่านี่ มาเบิ่ง นี่ น้ำเริ่มจะงวดแล้วนะครับ ขออนุญาตบาดคำ น้ำตาล ของเชื่อมนะคะ ทุกคนบ่ต้องตื่นเต้น ของเชื่อมต้องหวาน หน่อยร้ายกะว่าไป เกลือใส่น้ำไปเด้อ สมมุติว่าใส่เกลือแล้ว เพราะว่าเกลือมันอยู่ตั้ง ตั้งคอรออยู่โต๊ะพุ่น อ่ะ ใส่แล้วก็รอ เกลืออยู่ แม่ตู้ขี้คร้านลูก เดี๋ยวรอประตูยางผ่าน สิเอิ้นให้เราเอามาให้ <laughs> คุณบ่ <laughs> อ่ะ รอต่อไป เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนมันสุกแล้ว จ้า ตอนนี้ก็เริ่มใสๆแล้วนะคะ นี่ นี่น้ำตาลทราย โอ้ แม่ แม่ตู้อยากสอบ สอบที่มันขึ้นทรายนะคะทุกคน หลายคนบอกว่า อุ้ย กลัวน้ำตาลจะตกทราย บ่ต้องย้านค่ะทุกคน น้ำตาลตกทรายกินแล้วแม่ตู้รู้สึกมันได้ความกรอบเข้าไปอีกอะ ของเชื่อมอะ คิดต่างนะคะทุกคน แม่ตู้คิดต่าง บางคนบอก โอ้ ย้านมันตกทราย อ่า มัน มันก็สวยดี ตกทรายล่ะกรอบดีพร้อม กรอบน้ำตาลไหม อืม เดี๋ยวอันนี้แม่ตู้สิปีนมันก่อน มันนอนอยู่นานแล้ว โอ้ อะ โอเค อ่ะ อันนี้ลงมาน้ำเชื่อมอีก อ่า ใส่ลงไป ค่อยๆเฮ็ดไปเด้อค่ะทุกคน สุกวันนี้ก็จะกินพรุ่งนี้ <laughs> สุกมื้อนี้กินมื้ออื่น <laughs> แม่ตู่นั่งอยู่ทางล่างแม่ตู่ฮ้อนทุกคน นั่งอยู่ทางล่างกินบักโม่อุ้ยมันสุกได้ไหนจะเท่าเนี่ย สุกได้ไหนจะเท่าเนี่ย อืม ที่สำคัญมันหวานทุกคน มื้อนี้คลิปยาวกะบ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวแม่ตู่จะใส่เกลือมันทุกคนจริงๆควรจะใส่ก่อน แต่พอตู่แล้วยางผ่านแล้วก็เลยเอิ้นแล้วเอามาให้ นี่อยู่ในแก้วเป็ก โอ้ยไปเลยบ่ต้องย้านว่ามันสิไปอยู่หม้องนั้นหม้องนี้ ใส่มันลงไปโลดนี่นิดๆหน่อยๆนะคะปลาแหลม ถ้าการตักหดนี่มันจะเฮ็ดให้มันเข้าไปในน้ำเชื่อมเยอะนะคะ ทุกคนน้ำเชื่อมเนื้อมันเข้าเนื้อดีอะทุกคน เดี๋ยวมันจะสุกไหม อันนี้มันจะสุกละ เนื้อมันจะฉ่ำน้ำเชื่อม นี่ หรือถ้าผู้ใดรู้สึกว่าโอ้มันเริ่มน้ำเชื่อมมันเริ่มที่จะเหนียวข้นถ้าสามารถก็เติมน้ำลงไปอีกได้เลยนะคะ ทุกคน เติมน้ำลงไปเลย ไม่ต้องกลัวมันจะตกทรายนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ตกทรายแล้วแม่ตู้ชอบกรอบดี อันนี้ชอบไผชอบมันนะคะ ทุกคน ชอบใครชอบมันค่ะ คลิปยาวๆกะปล่อยมันแล่นหรอกเด้อทุกคนเนี่ย อืม เดี๋ยวแม่ตู้สิเอาแช่น้ำเชื่อมไว้ตอนเช้าเลย ตอนนี้ก็คือกินได้แล้วนะคะ ทุกคนกินได้แล้ว กระทอกะทิโอ้ยไม่ทอกระทอกะทิแม่ตู้ก็เตรียมไว้แล้ว แต่อยู่ในบ้านพุ่นแหละอ่ะเอามันไว้แถวๆนี่แหละอ่า สุกละ ถือบ่ได้ม่วนก็ค่อยตักน้ำหดลงไปนะคะ ทุกคนมันจะได้ช่ำๆค่ะ มาล่าไทยพี่ไทยน้องไปก่อน ล่าไทยพี่ไทยน้องก็ไปกินบักโม่ต่อ ฝากไว้เด้อค่ะ ฝากไว้